เพจ Secret New Agency รายงานข่าวทักษิณลั่นตนไปอยู่เมืองนอกมา 17 ปีโดนยัดข้อหาทุกอย่างโดนทุกรูปแบบหากไม่มีธรรมะคงตรอมใจตายเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณชินวัตรเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัวจากสิงคโปร์เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวน 3 คดีความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้นซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณเหลือจำคุกต่ออีก1 ปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปวันที่ 8 มิถุนายน 2567 นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกล่าวให้โอวาทในฐานะประธานงานเลี้ยงฉลองบวชนายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์ลูกชายของนายกฤษดาหลีนวรัตน์หรือนายกเบี้ยว นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีโดยช่วงหนึ่งนายทักษิณกล่าวว่าอยู่เมืองนอกมา 17 ปีโดนยัดข้อหาทุกอย่างโดนทุกรูปแบบ หากไม่มีธรรมะคงตรอมใจ หรืออาจจะถึงขั้นฆ่าตัวตายไปแล้วคนคนหนึ่งคงไม่มีใครโดนมากเท่าตนแล้วล่าสุดยังมีควันหลงอีกแต่ผมสบายมากวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันนำเอกสารหลักฐานเข้าพบพันตำรวจเอกทองศูนย์อุ่นวงรองผบก.ปอท.ให้ดำเนินคดีนายทักษิณชินวัตรตามมาตรา 112 และมาตรา 116 เหตุเกิดจากการขึ้นเวทีเป็นประธานงานบวชเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ความคืบหน้าล่าสุดพบว่าปอท.ได้ส่งสำนวนไปยังสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีโดยนายทรงชัยจะดำเนินการติดตามเร่งรัดคดีต่อไป
Is